รายจ่ายมหัศจรรย์ คุณรู้ไหมครับ มีรายจ่ายหนึ่งเดียว ที่พร้อมเปลี่ยนภาระของคุณให้กลายเป็นเกราะป้องกันครอบครัวได้ตลอดไป ลองนึกภาพตามผมนะครับ เวลาที่เรามีรายรับ ผมมักจะหยิบกระดาษขึ้นมา แล้วเขียนรายรับลงไป จากนั้นผมก็ถามถึงรายจ่ายของคุณ ค่าอาหาร ค่าผ่อนบ้าน ค่ารถ ค่าเทอม ค่ารักษาพยาบาล เสื้อผ้า เครื่องใช้ในบ้าน และอีกมากมายครับ และผมก็ถามต่อว่า คุณคิดว่าคุณทำดีที่สุดเพื่อครอบครัวแล้วหรือยัง เพราะจริงๆแล้วหากวันหนึ่งคุณเกิดจากไปหรือทุพพลภาพ ใครล่ะจะมารับผิดชอบรายจ่ายเหล่านี้แทนคุณ นี่แหละครับคือเหตุผลที่เบี้ยประกันชีวิตควรถูกนับเป็นหนึ่งรายจ่ายของคุณด้วย เพราะมันคือรายจ่ายมหัศจรรย์ ค่าเบี้ยอาจเป็นรายจ่ายเพียงเล็กน้อยในแต่ละเดือน แต่ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมา รายจ่ายเล็กน้อยนี้จะกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ดูแลรายจ่ายที่เหลือทั้งหมดแทนคุณไปตลอด จำไว้นะครับ รายจ่ายมหัศจรรย์รายการนี้ควรอยู่เป็นอันดับแรกเสมอ อย่ารอให้สายเกินไปมาทำสิ่งเล็กๆวันนี้เพื่อปกป้องสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ ถ้าคลิปนี้มีคุณค่ากดไลค์กดแชร์และส่งต่อให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ